วันนี้เล่าเรื่องอะไรเริ่มได้เลยประเดิมคนแรกเลยอะ
ผมเหรอครับ
อืม
เรื่องที่สระบุรีครับ
ครับ
อำเภอมวกเหล็ก ภูวิลล่าครับ
ครับ
เมื่อคืนนี้ผมจะขึ้นมาเล่าแบบสดๆแล้วเมื่อคืนนี้ครับแต่เผลอหลับไปก่อนครับ
อืม ครับผม
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ
พูดดังๆหน่อยครับพูดดังๆหน่อย
ผม นั่งเล่นอยู่ แป๊บนึงนะครับเสียงพัดลมมันดังไปครับ
หันพัดลมไปทางอื่นนิดนึง
คุมโปงเอากระดาษ มาโอเค อันนี้ได้ยินไหมครับพี่โชค
ครับ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับเมื่อคืนนี้ผมนั่งเล่นอยู่หน้าห้องคนเดียวครับ
อืม
ก็นั่งเล่นกันอ่ะมันก็จะเป็นข้างๆก็จะเป็นแบบป่าแบบโล่งๆโหแบบน่ากลัวครับผมรู้สึกแบบเสียวหลังตลอดเลยครับ
อืมที่ไหนอ่ะไปนั่งเล่นอยู่ที่ไหน
เออภูวิลล่าสระบุรีครับ อยู่แถวบนเขาครับ
อืม
คือผมนั่งเล่นผมเหมือนเห็นตาผมฝาดหรืออะไรไม่รู้นะ ผมเห็นเงาแบบเดินผ่าน เดินผ่านไปเลยครับ
อืม
วันนี้จะอัดคลิปไว้แต่อัดไม่ทัน
อืม
พอเห็นเงาเดินผ่านผมก็รีบกระโดดกระโดดข้ามกำแพงไปครับผมเดินไปดู เฮ้ยไม่มีนี่หว่ามันมืดหมดเลยครับ
อืม
แล้วพอมาอีกรอบเห็นเป็นผู้หญิงครับใส่ชุดสีขาว
ครับ
ยืนอยู่ตรงสวนมันครับสวนปลูกมันครับ
ตอนกี่โมง
พอผมเห็น ตอนนั้นผมนั่งเล่นอยู่ในข้างในแล้วก็ออกมานั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยเล่นน้ำอยู่แหละตอนนั้นประมาณตี 2ตี 3ครับ
อืมไปกันกี่คนครับ
มีแค่ผมคนเดียวครับไปกับครอบครัวครับไปวันเกิด
อ๋อ
กันครับ
ครับ
ผมก็เอ๊ะเห็นผู้หญิงสีใส่ชุดขาวผมก็เห็นใครวะใครมาเดินอะไรตอนนี้ดึกดึกดื่นดื่นไม่หลับไม่นอน ผมจะโกนไปเฮ้ย ใครครับ แล้วผม พอผมหันไปอีกทีเขาหายไปแล้วครับ
อืม
ตรงนั้นก็ถามว่ามีที่ซ่อนไหมไม่ไม่มีหรอกครับที่ซ่อน
ครับ
เป็นแบบโล่งๆเลยครับ
อืม
และน้องมัน น้องบอกว่าน้องก็เล่นน้ำเฉยๆผมก็ น้องถามว่ามีอะไรพี่ผมบอกไม่มีอะไรหรอกเล่นไปเถอะ
อืม
แล้วพอผมเห็นแบบนั้นผม แบบใจหายแล้วพอตื่นมา คือตอนนั้นผมไม่รู้สึกอะไรนะผมเดินมาแบบเหมือนโดนผีเข้าตัวครับ
อืม
เดินมาแล้วก็เดินมาออกมาผมออกมาตอนไหนไม่รู้ รู้สึกตัวเปียกแล้วครับออกมาโดดสระน้ำครับ กลางคืนครับ
ครับ
แล้วผมก็นั่งนอนคิด
เหมือน นอนนอนอยู่แล้วก็ ออกมายังไงไม่รู้ตัว
ไม่รู้เลยครับ
เหมือนโดนอะไรเข้าสิงและนำเราออกมาประมาณนั้น
ใช่ครับเหมือนบังคับเราครับ
อืม
พอผมออกมาผมก็เฮ้ย เราออกมาทำไมวะ ผมก็งงเลยครับตอนนั้น เพราะผมก็นั่งคิดไป เชี่ยหรือว่าเราโดนผีเข้าวะผมนั่งคิดอย่างนี้
อืม
และมีเขาบอกปั้นเป็นไรปั้นเป็นไร ตะโกนกันเยอะอยู่
ครับ
ผมไม่ได้ยินแล้วผมตกปุ๊บ แล้วพอ อยู่ใต้น้ำประมาณ3 นาทีได้ครับ แล้วก็ขึ้นมาตอนไหนก็ไม่รู้เลยครับ
อืม
รู้สึกอีกตัวก็สำลักน้ำแล้วครับตอนนั้น แล้วก็พอผม ขึ้นมาผมนอนเข้าไปเปลี่ยนชุดทำอะไรเสร็จก็นอน ผมก็หลับไปเลย
อืม
รู้สึกเหมือน มีใครแบบมายืนคุยข้างหูผมอะครับ
อืม
รู้สึกแบบเอ๊ะใครกระซิบอะไรวะผมก็นอนเออเออ อืมอืม อืมผมแล้วอย่างเงี้ย แล้วผมก็ลืมตาเอ้าเชี่ยไม่มีใครนี่หว่าเขาหลับกันหมดแล้ว
อืม
แล้วเราคุยกับใคร แล้วพอผมเดินออกไปดูก็ไม่เห็นมีใครนี่หว่าห้องพวกพี่ๆเขานอนกันหมดแล้ว พอผมเดินออกมาจากห้องน้ำผมเหมือนเห็น เงาเหมือนเดิมครับเป็นเงาเดิมแหละครับผู้ชาย
อืม
เดินออกมาเขาทำอะไรของเขาวะนะรู้สึกเห็นเงาผ่านไปแบบเดียว ผมก็ไม่ได้สงสัยแล้วก็นอนตอนนั้นเพิ่งรู้สึกเหมือนเพิ่งตื่นด้วยครับ
ครับ
ผมก็ช่างก็นอนไปเมื่อคืนนี้เราเป็นไรวะ หรือว่าเราละเมอไปเองผมก็นั่งคิดไปอย่างเงี้ยนั่งประมาณ3 ชั่วโมงอะครับนั่งคิดอยู่อย่างนั้นอะ
อืม
แล้วผมก็เก็บ เชี่ย
เมาไหม
ผม
ก่อนวันที่เกิดเจอผีเจออะไรเนี่ยได้ดื่มได้อะไรเยอะไหม
ไม่ผมไม่ดื่มเลยครับกินแต่โค้กครับ
ครับ อืม แล้วก่อนนอนนี่น้องปั้นนี่ได้สวดมนต์ ทำสมาธิอะไรไหมครับ
นั่งสมาธิก็5 นาทีครับ แต่ผมจะเล่าตอนนั่งสมาธิให้ฟังเลยครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเมื่อกี้สายมันช็อตน้องปั้นได้สวดมนต์ป่ะนะ
นั่งสมาธิอย่างเดียวครับนั่งประมาณ5 นาทีครับ
อืมเราไม่ได้สวดแบบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะไรไม่ได้สวด
แล้วก็สวดอยู่ครับสวดตอนคืนครับหลังนั่งสมาธิเสร็จครับ
อืม
ผมก็สวดปุ๊บ แล้วผมพอผมนอนฝันผมบอกเฮียทำไมเราฝันเหมือนเป็นจริงเลยวะ ผมรู้สึกอย่างนี้นะฝันแบบเป็นจริงอ่ะ
ครับ
ผมนอนฝันว่าผมอะ มีมากับเพื่อน เพื่อนที่เสียแล้วครับ มากับเพื่อนแล้วก็ ไปใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งแล้วก็ไปผูกคอกันอยู่ด้านใต้ต้นไม้ แล้วพอผม ลืมตา เราก็นอนอยู่ในห้องเหมือนเดิมตอนนั้นผมไม่กล้าหลับต่อเลยครับ
อืม
รู้สึกแบบไม่หลับเลยครับตอนนั้น
อืม
ก็ออกมานั่งคุยกับเพื่อนคุยกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอผมนั่งสมาธิอีกรอบหนึ่ง ผมเหมือนได้ยินเสียงคนกระซิบ ทำบุญให้เราด้วยนะ
อืม
เขาพูดประมาณเนี้ยครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้ผมรู้สึกแบบนอนร้องไห้ทั้งคืนเลยครับแบบร้องตลอดเลยครับไม่หยุดไม่อะไรเลยครับ
อืม
รู้สึกร้องไห้ทรมานตะคริวกิน รู้สึกแบบเหนื่อยตอนนอนครับแบบเหนื่อย ขาดลมหายใจไป4 นาที
ครับ
แล้วก็ผมก็ไม่ตอนนั้นผมไม่รู้สึกอะไรเลยครับ แล้วพอผมออกมาผมบอก พี่ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะผมบอกอย่างนี้ บอกปุ๊บ ผมคิดว่าพี่แกมาเคาะประตูไงคิดว่ามาเข้าห้องน้ำ ผมก็เลยออกมาก็ไม่เห็นมีใคร
อืม
ก็เลยไม่เห็นมีใครแหละ แล้วจะมี ผมก็ออกมาก็ไม่มีใครผมเดินไปอีก เดินไปไอ้ตรงที่เขากินน้ำกันนะครับ ผมก็เห็นเฮียทำไมประตูมันเปิดเองแปลกๆวะ เป็นประตูบานกระจกครับ ทำไมมันเปิดเองแปลกๆวะ ผมก็งงตอนนั้นผมอยู่คนเดียวประมาณตี 3ผมก็ อธิษฐานเลยขอให้ปลอดภัยอย่ามีกรรมเวรอะไรเลย ต่างคนต่างอยู่ผมพูดประมาณนี้ครับ แล้วพอผมออกมาผมก็ไปนอนต่อนอนเหมือนเดิมแหละครับ แบบเหมือนทำวนไปวนมาครับพี่โชค
อืม
และ พอผมตื่นมาปุ๊บ รู้สึก เข้ามาทำอะไรในครัว ผมก็อ๋อจะทำกับข้าวกินประมาณนี้ พอกินข้าวเสร็จ เหมือนได้ยินเสียงใครคุยกันอยู่หลังผมอะครับ คุยแบบ เงียบเงียบเงียบคุยอะไรกันไม่รู้ครับ แบบ ผมแบบ ไม่รู้อะไรเขาพูดอะไรกันอย่างเงี้ยผมฟังไม่รู้เรื่องครับ
อืม โอเค
ก็พอผมได้
เป็นการเจอแบบ
ยิน
ไม่ชัดเจนได้ยินเสียงผี นะครับแล้วก็เห็นเงาเงาเห็นชุดขาว ประมาณนี้ใช่ไหมหลังจากนี้เห็นอะไรอีกไหม
เท่าที่ผมเห็น คนผูกคออยู่ใต้ต้นไม้ครับ
เห็นยังไงครับ ตอนกี่โมง
คือ ตอนเช้าครับผมตื่นเขาตื่นกันหมดเลยผมก็เอ๊ะเขายืนดูอะไรกันวะ เห็นมาผูกคออยู่หลัง
อันนี้มันหมายถึงผูกคอตายจริงๆเลยเหรอ
ใช่ครับ
ในวันที่น้องปั้นไปเที่ยวเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เหรอครับต้นอะไรครับเขาผูกใต้ต้นอะไรครับ
อยู่ตรงแถว ใต้ต้นไม้ธรรมดานี่แหละครับ
สูงใช่ไหมใหญ่มากไหม
ต้นต้นสูงสูงกลางครับพอกับต้นมะม่วงครับ
อืม แล้วคนที่ผูกนี่เขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงได้เดินไปดูไหม
ถ้าผมสังเกต ที่ผมเดินไปดูนะครับเป็นผู้ชาย อายุประมาณ 29ครับ
อืมเป็นคนมาเที่ยวหรือว่าชาวบ้านแถวนั้น
เป็นคนที่มาเที่ยวด้วยกันครับ
โอ้
ไอ้ยคนที่มาเที่ยวเนี่ยครับ
แล้ว แล้วน้องปั้นไม่ได้เดินเข้าไปดูมองดูไกล
แต่พักแต่ตรง ผมมองตั้งแต่แถวที่พักครับมันอยู่ตรงกลางทุ่งนาครับ
ๆอืม
กลางกลางสวนมันครับ
อืมแล้วเขาผูกนี่ตายมาประมาณเท่าไหร่แล้วครับ นานยัง
เท่าที่ผมเห็นประมาณ3 ชั่วโมงแล้วครับ
3 ชั่วโมงลิ้นห้อยอย่างลิ้นห้อยอย่าง
อะไรนะครับ
ลิ้นห้อยอย่าง ลิ้นเนี่ยคนที่เขาผูกอะลิ้นห้อยไหม
ไม่ได้สังเกตครับแบบผมเห็นตั้งแต่แบบหันหลังครับ
อืม แล้วหลังจากนั้นนี่เจอผีคนนี้ไหม อยู่กี่วัน คือน้องปันเล่าแบบอย่าแบบ เหมือนช้าๆง่วงๆอ่ะคนฟังเขาจะเบื่อกันเนาะ ยอดคนดูจะลดลงลดลงเข้าใจไหมครับ
เพิ่งตื่นครับ
ต้องเล่าให้มันสนุกหน่อยนะ อันนี้พี่โชคบอกนิดนึงนะถ้าจะมาเป็นคนเล่าเรื่องผีนะครับ ไปพัฒนาตรงนี้นิดนึงนะเล่าให้มันตื่นเต้นหน่อยแล้วก็ เล่าลำดับความให้มันน่าติดตามฟังอันนี้พี่โชคไม่ได้มาว่าอะไรนะ เดี๋ยวคนฟังแล้วหลับหลับไปดีกว่าใช่ไหม ฟังเสียงไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ย พูดเสียงให้ชัดเจนหน่อยนะครับ เข้าใจนะครับน้องปัน
ครับ
สวัสดีคุณพลสวัสดีทุกคนนะครับ
เพิ่งตื่นด้วยครับ พอดีว่า
ครับพี่โชค
ครับเพราะว่า
อันนี้ครับ
จริงๆเปิดไลฟ์เนี่ยต้องเป็นเรื่องราวที่สนุกสนานคนฟังเขาจะไม่เบื่อเขาจะแบบเพิ่มขึ้นมา
คาใจ
สมมุติน้องปั้นเนี่ย แม้แต่ไปเล่าห้องใครๆเนี่ยมันต้องให้แบบฟังแล้วมันน่าตื่นเต้นไม่ใช่พอผมก็เจอผีนะครับมันเป็นเงาเงาครับผม แล้วก็สักพักผมก็ไปเจอผีชุดขาวครับแล้วมันไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่เลยใช่ไหมคุณพล ฟังแล้วมันจะหลับนะครับเข้าใจนะครับ เราต้องใช้เทคนิคการเล่าให้มันดูน่าติดตามนิดนึงเข้าใจเนาะ อันนี้พี่โชคไม่ได้มาต่อว่าอะไรนะ อ่ะ เดี๋ยวให้น้องปันไปเรียบเรียงไป